เคล็ดลับดูยังไงนะมีดหมอ มีดหมอหลวงพ่ออะไรเนี่ย
หลวงพ่อเดิมครับ
หลวงพ่อเดิมเคล็ดลับเขาดูยังไงว่าแท้ไม่แท้
คือ มีดกับปอกจะต้องเป็นเจ้าของเดียวกันคือคือคือเป็นเฉพาะเล่มของของหลวงพ่อเดิม
อืม
ฝากวอน เอฟ ซี ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ฝากไว้นำแน่คนผู้ให้ก็มีหัวใจ
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับ ปกติแล้วผมก็จะพาเพื่อนๆไปตามวัดเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับ ไปเช็คราคาวัตถุมงคล ตามวัดนะครับ แต่วันนี้ผมจะพามาร้านพี่จ่อยนะครับ จ่อยจิจ๊ะนะครับ ฉายานะครับ ฉายา ร้านพี่จ่อยก็จะเลี่ยมกรอบพระนะครับ แล้วก็จะมีวัตถุมงคลให้เช่าบูชาด้วยนะครับ นอกจากจะเลี่ยมกรอบพระแล้วก็จะมีสร้อยเชือกเทียนถัก จะเป็นพวกถักตะกรุด ถักกรอบพระ ถักสร้อยข้อมือสร้อยคออย่างนี้ครับ ก็รับนะครับเพื่อนๆ สนใจก็โทรโทรไปได้นะครับร้านก็อยู่ที่ตำบลบ้านคลองสวนนะครับ อำเภอพระสมุทรเจดีย์ ก็สมุทรปราการนะครับเพื่อนๆ แต่วันนี้ก็เห็นพี่แกบอกว่ามีวัตถุมงคลที่เก็บสะสมมาหลายปีจะมาอวดนะครับ แต่ตอนนี้ก็ลูกค้ายังเต็มร้านอยู่นะครับ เดี๋ยวใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวจะเอาวัตถุมงคลของพี่แกมาให้ดู ไอ้หลวงพ่อวัดบ้านแหลม
ครับ
นี่เหรอ
ครับ
อ๋อ หลวงพ่อวัดบ้านแหลม
อันนี้เป็นทองแท้นะอาจารย์
เหรอ
ครับแต่ทองที่เขาตีอ่ะคือคนสมัยก่อนเก่งมากเอาทองมาตีเนี่ยกับพระเนี่ย
อืม ตี ดูดูงานไม่ละเอียดแต่มันสวยคลาสสิกเนาะ
อันนี้ตีตีทั้งองค์นะข้างหลังนะ
อืมก็นั่นแหละเขาเขาสวยนะเขาทำสวยนะ
อืม ใช่
เขาเก่งนะ
งานมือนะ
เออมันเป็นงานมือไง
เขาเรียกทองคำอะไรทองทอง
ทองสมัยก่อนเนาะ
ใช่ใช่บาง
นี่นี่ก็เหมือนกันเหรอ
ๆองค์นี้น่าจะเป็นกำแพงวังหน้ากำแพงกำแพงเพชรพระกำแพง
อ๋อ นี้อันนี้หลวงพ่อวัดบ้านแหลม
ครับ
ตีด้วยมือสมัยก่อนเนาะเป็นทองใช่ไหม
ใช่ทองทองแท้ๆเลยทองทองโบราณ
นี่หลวงปู่เลยหลวงปู่ทวด
นี่หลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดข้างหลังเป็นของกรมตำรวจ นี่เป็นหลวงหลวงพ่อเดิม
หลวงพ่อเดิม
ครับผมไม่รู้อันนี้ก็เขาว่าเป็นทองเนื้อเก้านะเพราะว่านี้เขาเขาทำเฉพาะแจกเออ
ดู
โรงงานทองขาวแถวสระบุรีที่ลงโลโม่หินนั้นทั้งอย่างผมจำไม่ได้แล้วเขาแจกพวกนักข่าวพวกอะไรที่ไปทำเปิดโรงงานใหญ่
อ๋อ อืม หลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อเงิน
ๆที่ทำ หลวงพ่อเงิน
อืม
น่าจะเป็นทองเนื้อเก้าเลยทองบริสุทธิ์อะ
อืม นี่พุทธชินราช ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่นี่นี่อยู่ทางน่าจะทางเพชรบุรีนี่นี่ที่เขาให้มาองค์นี้เขาให้
อ๋อ
ชุดนี้ของตาของตาอันนี้มี
อ๋อนี่ของตา
อ่าอันนี้ที่ผู้ใหญ่แบบพวกคนรู้จักแต่เขาเขาให้มาให้ของขวัญ
นี่คงแท้ๆเลยมั้งนะถ้าตารุ่นตาใช่ไหม
เก่าในจานนี่หลายร้อยปีอยู่
โอ้นี่สองอย่างเนี่ย
ครับ
เคล็ดลับดูยังไงนะมีดหมอ มีดหมอหลวงพ่ออะไรเนี่ย
หลวงพ่อเดิมครับ
หลวงพ่อเดิมเคล็ดลับเขาดูยังไงว่าแท้ไม่แท้
คือ มีดกับปอกจะต้องเป็น เจ้าของเดียวกันคือคือคือเป็นเฉพาะเล่มของของอ่าหลวงพ่อเดิม
อืม
ถ้าดึงยังไงก็ดึงไม่ออกเนี่ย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 ไม่ออก
อ๋อ เพราะอะไรถึงไม่ออก
เพราะก็คือปอกกับมีดคืออันเดียวกัน
อืม
เคล็ดลับก็คือกระดกหัว ป๊อก
อ๋อ
ดึง อ่า
อันนี้แท้ใช่ไหม
ครับ
ถ้ามาทำต่างหากก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ มีดมันต้องเฉพาะอันต่ออันเลย้ใส่ปุ๊บกดดังป๊อกไม่ออกละ
โอ สวยนะเนี่ย
ชักไงก็ไม่ออก แต่ถ้า
นี่ได้มาจากไหนอ่ะ
นี้เออได้มาจากนี่เจ้าเจ้าของเดียวกัน
ของเก่าอ่ะ อ๋อเจ้าของเดียวกัน
ครับ เนี่ยเราคนไม่รู้ก็คือดึงไงก็ไปออก
อืม ต้องกดอย่างเดียว
กดปึ๊กก็จะดังปึ๊กแล้วก็ดึงออก
ในดูใบมีดที่สวยวะ นี่หลวงพ่อเดิมใช่ไหม
หลวงพ่อเดิมอาจารย์
โอ้ พ่อเดิมวัดหนองโพ ราคาแพงไหมนี่ถ้าเรา เช่าบูชา
ผมเล่นหากันแพงอยู่นะแต่ว่าแบบเล่มเล็กๆพวกปากกาหรือว่าที่เหน็บเสื้อจะแพงกว่าเพราะพกพาสะดวกอย่างนี้
อืม
ถือว่าเป็นอาวุธได้ด้วยไงก็เลยราคาก็เลยไม่ค่อยสูง
อ๋อ ต้องพวกเล็กๆใช่ไหม
ใช่นี่ยันของท่านคือเป็นยันพุทธซ้อน นี่ยันของพ่อเดิมยันเนี่ยตัวเนี้ยเขาเรียกว่ายันพุทธซ้อน
อ๋อ
ครับ
อยู่ตรงมีดนี่เหรอ
ครับเนี่ยเนี่ยดูตรงนี้อาจารย์เนี่ยเนี่ย
อ๋อ
นี่ก็เรียกว่ายันพุทธซ้อน ใต้ฐานอ่ารูปหล่อที่ราคาแพงๆอ่ะก็ต้องต้องมีตัวนี้ด้วย
อ๋อเป็นเป็นยันประจำเขา
ใต้ฐานจะจะจะใช่จะ จานใช่คือยันของหลวงปู่เลย
ของ ยันของ
หลวงปู่เดิม
ของพ่อเดิม
ครับ
โอ้ สวยมาก
อันนี้ก็น่าจะเป็นเงินนะเนี่ย
เป็นเงินแท้เลยใช่ไหม
ครับเงินโบราณ
อืม
นี่ผมไม่กล้าล้างเนี่ยกลัวทองมันจะหายเพราะว่าเขาแปะทองใช่ใช่
เออไม่ต้องล้างหรอกเพราะว่า ของพวกนี้เขาห้ามล้างนี่ <laughs> ให้มันดู
เนี่ยก็จะมีล็อกเนี่ยเนี่ยต้องดูตรงเนี้ยก็จะมีทำล็อกสำหรับมีดไว้เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะทำ
อย่างนี้เลย เออ อืมก็เป็นเคล็ดลับเนาะ
ใช่ต้องเป็นช่าง
ถ้าเป็นถอดง่ายๆมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ถ้าถ้าถ้าดึงปุ๊บหลุดปั๊บก็แสดงว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไม่ใช่แน่แล้ว
ไม่ใช่ อ๋อ
แต่ถ้าเราเนี่ยอย่างนี้ปุ๊บ
อืม
ใส่ปุ๊บ กดหัก
โอ้มันดังป๊อกอืม
ดังป๊อก อ่าเนี่ยก็ล็อกละ
โอ้มันล็อกของมันเอง
ดึงไงก็ไม่ออก ใช่ครับ
ถ้าคนดึงไม่เป็นอีกดึงจนยังไง
ดึงไม่เป็นก็ไม่ได้ แล้วก็ปึ๊ก
อ๋อ
ออกละ
นี่ก็สวยนะเนี่ย นี่หลวงพ่ออะไรนะ
หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน
หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันลูกอมด้วยเหรอ
ลูกอมนี่ประหลัดปานวัดตุ๊กตา
ประหลัดปานวัดตุ๊กตาที่ไหน
ครับ พระประหลัดปานวัดตุ๊กตาก็เป็นลูกอมที่ ที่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 เขาหามากที่สุดของประเทศอ่ะ มันปิดตาหลวงพ่อแก้วเนี่ยคืออันดับหนึ่งของประเทศหมดเลยเนี่ย
ไม่ อ๋อ อ๋อนี่เหรอ
ครับ
หลวงพ่อแก้วเขาอยู่จังหวัดอะไร
หลวงพ่อแก้วอยู่เอ่อทางโน้น หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันอยู่ทางชลบุรีครับ
อ๋อชลบุรี
แต่ท่านเป็นคนเพชรบุรี
โอ้ลูกอม
ลูกอมนี้พระประหลัดปานวัดตุ๊กตา อาจารย์ลอง search ดูเนี่ยเว็บเนี่ย
วัดตุ๊กตานี่อยู่
นครปฐมเนี่ย
อ๋อที่ผมไปถ่ายหรือเปล่า ที่หลวง
น่าจะใช่เปล่า
หลวงปู่หลวงพ่อเพี้ยนอยู่ทุกวันนี้
นี่ผมไม่แน่ใจนะ
อืมวัดตุ๊กตาใกล้ๆวัดหลวงพ่อเจือนะใช่ปะหรือคนละวัด
วัดตุ๊กตาเลยอ่ะผม
เลยนั่นแหละมันอยู่ตรงข้ามกับวัดหลวงปู่เจือ
มีสองเม็ดนี่อีกเม็ดนึง
สวยฮะ
นี่อีกเม็ดนึง
อ๋อ
แต่ถ้าถ้า
นี่ก็นี่ก็วัดตุ๊กตาเหรอ
ใช่ ไม่รู้ว่าตุ๊กตาหรือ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 ยังไงนะแต่แต่เก่าเก่ามากตัวนี้เป็นลูกอมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้รุ่นปีเก้าเจ็ด
อ๋อ เลยนี่ได้มาจากวัดเลยเหรอ
ไอ้นี้ไอ้ไอ้นี้คือเขาแจกอิสลามอิสลามจะไม่แขวนพระแต่อาจารย์ทิมท่านจะทำเป็นไอเนี้ยเป็นลูกอมให้
อืม โอ้ อ๋อ
คนไทยจะไม่ได้จะจะมาจากอิสลาม
โอ้อิสลาม
ครับ
แต่อิสลามเขาก็เอาอยู่ฮะ
ใช่ว่าเป็นเครื่องรางไง
อ๋อมันเป็นเครื่องราง
ใช่
ก็ทำแจก
อย่าลืมวัดช้างให้นี่อิสลามรักนะรักรักหลวงปู่ทวดรักหลวงปู่ทิมนะ
อืม แต่เขาไม่แขวนพระก็เลยทำเป็นลูกอม
ใช่ลูกอมให้ เวลาเขาเขาไม่เรียกทำบุญเขาเรียกว่า ให้แบ่งปันกัน
อ๋อแบ่งปัน
อิสลามเขาจะพูดว่าไปทำบุญที่วัดก็ไม่ได้แต่หมายถึงว่าเขาก็เอาอะไรมาให้เหมือนกันเหมือนกับว่า
อืม อืม
มีน้ำใจแบ่งให้อย่างเงี้ยแบ่งให้คนแต่นี่หรือที่แบ่งให้พระไง
อ๋อ นี่เขาก็ถือว่า
เขาเขาพูดว่าเอออิสลามไปทำบุญไม่ใช่จริงเขาก็
เหมือน
ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะให้อะไรซึ่งกันและกันได้ถ้าเออคนดีกันก็ใช่
ใช่ใช่ทุกศาสนาเนาะอืม
แต่คำพูดมันจะไม่ได้ไง
อืม นี่เป็นหลวงพ่อเดิมเหรอครับ
หลวงพ่อเดิมครับพระปั๊มหลวงพ่อเดิม
หลวงพ่อเดิมเป็นรุ่นอะไรเนี่ย
พระปั๊มวัดหนองโพ
อ๋อพระปั๊ม
ถ้าเป็นรูปหล่อนี่จะวัดหนองหลวงรุ่นแรกแล้วหล่อโบราณแต่นี่เป็นพระปั๊ม ของประเทศไทยเลือกปั๊มคือปั๊มหลวงพ่อเดิมนี่แหละ
อ๋อนี่เหรอ
ที่เหลือก็จะตามมาเรื่อยๆ
อืม
อันนี้ไม่ใช่หล่อนี่เป็นพระปั๊ม
เป็นปั๊มแบบโบราณใช่ไหม ทุกวันนี้เขาหล่อมั้ง
ไม่ไม่หล่อถ้าหล่อแบบโบราณถ้าปั๊มนี่ปั๊มโรงงานแล้วไง โรงงานปั๊ม
อ๋อ
ถ้าปั๊มนี่ขึ้นชื่อว่าปั๊มนี่คือโรงงานแน่นอนแต่ถ้าหล่อนี่ จะต้องเป็นที่วัดส่วนมาก
นี่หลวงพ่อเดิมนะครับ ราคาประมาณไหนแล้วนี่
มันไม่มีราคากลางเรามันอยู่ที่ความพอใจเรา
อ๋ออยู่ที่ความพอใจ
ใช่
อยู่ที่ว่าใครอยากได้ใช่ไหมไม่มีราคาแบบว่ากำหนดมาเท่านั้นเท่านี้
อืม
อืมอยู่ที่อยู่ที่เรานับถือศรัทธานะ นี้ก็สวยนะครับ
รุ่นแรกเนี่ย
อ๋อ ตะไคร่รุ่นแรกวัดอะไรวัดต้นกำเนิด
ครับผม ตะไคร่วัดเจวัดตะไคร่วัดเจดีย์นี่แหละอำเภอศรีชนน่ะ
อ๋อต้นกำเนิดเดี๋ยวนี้มันทำเยอะไงผมเลยงง
อันนี้คือ ที่เขาหามีแค่พันองค์อ่ะ
รุ่นแรกอ่ะ
ครับมีพันองค์อ่ะ
อ๋อ ไข่รุ่นแรก
แต่อยู่ที่อยู่ที่ผมนี่สามพี่สาวเอาไปใช้อยู่อันหนึ่ง
เลอ อืม ทีนี้ราคาแพงแล้วมั้ง
เมื่อสองสามปีที่แล้วร่วมล้านอ่ะ
เลอ
ครับ
โอ้
แพงมาก
นี่ตอนนั้นผมก็ไปอยู่วัด
สองปี สองปีที่แล้วดังไง
นี่ตอนนั้นผมก็ไปอยู่
นี่ เออนี่อาแปะ
อืมแปะลงสี นี่ขุนแผน
หลวงพ่อกลวย
อืมขุนแผนหลวงพ่อกลวย
ครับผงน้ำมันคุณแผนผงน้ำมันหลวงพ่อกลวย
อ๋อวัด อืม
วัดโคติตาราม อืม นี่ก็ปิดตาพังพระการ นี่เป็นเต่าหลวงปู่หลิว
ปิดตาพังประการ
ครับ
ที่ไหนวัดอะไร
ปิดตานี่เอผมผมไม่แน่ใจ
อ๋อนี่หลวงปู่หลิวปู่หลิวรุ่น
ปิดตาพังพังพระการก็คือเป็นมือขวาของของอาจารย์เท้าจตุคามอ่ะตอนนี้ตอนนี้จตุคามกำลังกลับมาแล้วนะผมผมผมทักผมเรียกไปหลายองค์แล้วเดือนนี้
อ๋อ เหรอ เหรอคนเริ่มมาแล้วเหรอ
ครับเริ่มตีกลับมาแล้วกระแสกลับมาแล้ว
อืม
นี่เป็นเป็นเป็นทหารเอกของท่านไง
เขาเรียกอะไรนะ
อ่าพระ
ปิดตาพังพระการ
อ่าพังพระการ
นี่หลวงปู่หลิวรุ่น
ครับอันนี้สายใต้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อืม แล้วนี่แหละ
อันนี้หลวงพ่อแช่ม
พ่อแช่ม
หลวงพ่อแช่มวัดฉลอง
อ๋อหลวงพ่อแช่มวัดฉลองทางใต้เหรอครับ
ครับ ครับวัดฉลองภูเก็ต
อ๋อภูเก็ต มีหลายแช่มอยู่นะ
ถ้าถ้าดังสุดกับหลวงพ่อแช่มนี่แหละ
พ่อแช่ม
ครับ
โอ้นี่สวยนะคมกริบเลย
หลวงพ่อแช่ม
อ๋อทำเป็นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง
ครับ แล้วนั่นเป็นหลวงพ่อแดงขับบันไดอิฐปีหนึ่งเจ็ดอันนี้อันนี้อันนี้สอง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 ขีดสองชาย
นี่
พระคม
พ่อแดง
ๆนี่เป็นข้างล่างเป็นหลวงพ่อกันแต่น่าจะย้อนยุคแหละไม่ใช่ยุคเก่าแต่ว่าสวย
อ๋ออันนี้ไม่เก่า
ครับแต่ย้อนยุคแต่แต่แต่อ่าใช่
แต่ว่าเป็นย้อนยุคสวย หลวงพ่อกัน
ทำย้อนยุคมา
หลวงพ่อกันเขาอยู่วัดไหน
วัดพระญาติอยุธยา
อ๋อได้ยินชื่ออยู่ที่ว่าเป็นอาจารย์ของหลวงปู่ดูอะไรเหรอ
ครับก็หลวงพ่อกันก็เหรียญที่แพงที่สุดก็หลวงพ่อกันกับกับหลวงพ่อไข่
วันนั้นผมไปผมก็ไม่ได้แวะ
อืม
เห็นอยู่นะเห็นวัดอยู่แต่ไม่ได้แวะ
นี่เป็นพอสดไอ้พระของขวัญวัดปากน้ำ
รุ่นไหนนี่
น่าจะเป็นรุ่นหกนะอาจารย์ผมไม่แน่ใจนะแต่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 เนี่ยสวยอยู่เนื้อท่านเนียน
อืม อืม
สวย
รุ่นหก แต่รุ่นรุ่นที่ดังๆก็รุ่นสี่เหรอ
ทำให้ คือดีดีทุกอันเหมือนหลวงปู่ทวดแหละ
อืมแล้วแต่คนเนาะ
ครับวัดปากน้ำภาษีเจริญคือพระของขวัญนี่ดีหมด
อืม
นี่เป็นพิมพ์สักติ
นี่ อุ้ยสวยข้างหลัง
ครับพิมพ์สักติ
วัดอะไรครับ หรือไม่แน่ใจ
องค์นี้น่าจะเป็นบางขุนน่าจะเป็นบางขุนพรหม
บางขุนพรหมเหรอ
นี่เป็นพวกซุ้มกอแต่ไม่นี่ที่พระเกจิทำนะไม่ใช่ว่าเป็นของกลุ่
อ๋อเป็นพระเกจิทำขึ้นมา
ใช่ เพราะหลวงพ่อกลวยหรือว่าหลวงพ่ออะไรก็เรียนแบบกันเยอะมาก
เออ
หลวงพ่อกลวยท่านมีทุกพิมพ์อ่ะพระในประเทศไทยอ่ะ
อืมอืม
เพราะท่านจะเอาพิมพ์ของพวกอาจารย์ของพวกเก่าๆมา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 ล้อพิมพ์
ส่วนตะกรุดดอกนี้นะครับ พี่แกก็บอกว่าเป็นตะกรุด หลวงปู่ฝั้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆก็ใครมีความรู้เกี่ยวกับตะกรุดหลวงปู่ฝั้น ก็ เม้นมาได้นะครับ เพราะก็ดูแล้วก็สวยนะครับ เป็นงานถักแบบโบราณนะครับเพื่อนๆแต่ก็ ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็น ตะกรุดของหลวงปู่ฝั้นหรือว่าสำนักไหนนะครับถ้าใครมี ความรู้เกี่ยวกับตะกรุดก็เม้นมาบอกได้นะครับ แต่ดูจากการถักแล้วเป็น ลายแบบโบราณนะครับแล้วก็ใช้เหมือน เหมือน เหมือนเชือกฝ้ายสมัยก่อนนะครับ ดูการถักนะครับนี่ดูการถักก็ แปลกตาดีนะครับ ไม่เหมือนลายถักสมัยนี้นะครับแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็น ตะกรุดของหลวงปู่ฝั้นจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ก็เอามา แบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็เม้นมาบอกกันได้นะครับ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับสำหรับวัตถุมงคลเกี่ยวกับตะกรุดนะครับ งานของพี่เขาก็มาเรื่อยๆนะครับคือมีลูกค้าขาประจำนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นงาน อันนี้จะ เป็นเหมือนงานชิ้นเล็กๆนะครับ เป็นเหมือนงาช้างเลยนะครับนี่เป็นรูปช้างเล็กๆเขาก็จะเอามาอัดกรอบนะครับ สำหรับงานพวกที่เกี่ยวกับ อัดกรอบพระผมก็ว่าเป็นอีกอาชีพนะครับที่ว่าสร้างรายได้ ดีเลยทีเดียวนะครับ นอกจากจะอัดกรอบพระแล้วนะครับก็จะ ถักพวกเชือกเทียนด้วยนะครับเพื่อนๆ ถักเชือกเทียนนี่ มีตั้งแต่ห่วงหนึ่งแล้วก็สามห่วง แล้วแต่เราครับแล้วแต่เราจะสั่งเพิ่มนะครับก็ลองโทรไป หาพี่แกได้นะครับ งานถัก แล้วก็มีวัตถุมงคล ไว้บูชาด้วยนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ก็เป็นวัตถุมงคลที่แบบว่า ไม่ใช่วัตถุมงคลหลักเท่าไหร่นะครับ เป็นวัตถุมงคลแบบราคาเบาๆนะครับแต่ที่เอาให้ดู ของที่พี่แก สะสม หรือญาติผู้ใหญ่ให้มานั่นนะครับ อันนั้นจะราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับ เป็นของแบบตกทอดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวได้เลยนะครับ เลี่ยมกรอบพระแล้วก็ ถักไอ้ พวกไอ้ ถักตะกรุดถักเบี้ยแก้ถักกรอบพระ ถักสร้อยเชือกเทียน ถักข้อมือครับ แล้วก็เอาวัตถุมงคลมาให้เช่าบูชาด้วยนะครับควบคู่กันไปนะครับถ้าอาชีพนี้มันก็จะอยู่ประเภทนี้แหละครับ เอาวัตถุมงคล มาให้เช่าบูชา แล้วก็ ถักเชือกเทียน ถักหุ้มกรอบพระ ถักตะกรุดแล้วก็เลี่ยมเลี่ยมพระด้วยนะครับ สำหรับสร้อยเชือกเทียนถักก็มีทั้งราคาปลีกแล้วก็ส่งนะครับ ผมสอบถามพี่แกดูแกก็บอกว่าถ้าส่งก็จะได้ ราคาส่งที่แบบถูกลงมาหน่อยนะครับ เพราะว่างานนี้เป็นงานฝีมือนะครับ สำหรับใครที่อยากได้พวกงานประเภทเชือกเทียน งานฝีมือนะครับต้องมีแหล่งขายที่ดีหน่อยนะครับเพื่อนๆถึงจะได้ราคานะครับ ยิ่งมีเป็นแหล่งท่องเที่ยว อย่างนี้จะขายได้นะครับ หรือใครมีร้านเปิดร้านเลี่ยมกรอบพระอย่างนี้ เอาไปแขวนไว้ก็ มีโอกาสได้ขายนะครับ ผมเห็นผมมานั่งอยู่นี่ก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับเอาพระมาเลี่ยมมั่ง มาเช่าวัตถุมงคลมั่งแล้วก็มาซื้อ สร้อยเชือกเทียน ผมว่ารายได้ดีนะครับ สร้อยเชือกเทียนก็ราคาอยู่ประมาณ สองร้อยถึงหลักร้อยนะครับ มีถึงราคาสูงก็มีครับถ้าหลายห่วงนะครับ ถ้าเลี่ยมกรอบพระก็จะราคาอยู่ประมาณ อยู่ที่รูปทรงของเหรียญต่างๆนะครับ ก็ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ห้าสิบบาท ถึงหลักร้อยขึ้นไปนะครับต้องต้องอยู่ที่ว่ารูปทรงของเหรียญด้วยนะครับเห็นช่างเขาบอกงั้นนะครับ ถักตะกรุดอย่างนี้ถ้าแบบใช้เข็มมันก็จะราคาเพิ่มอีกนะครับ ก็เป็นอาชีพที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ยังมองหาอาชีพอยู่ผมว่าน่าไปฝึกฝนนะครับ เป็นอาชีพที่ว่าสร้างรายได้เรื่อยๆนะครับคือ ยังไงคนไทยก็ หนีไม่พ้นเกี่ยวกับวัตถุมงคลพูดง่ายๆยังไงมันก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็น อัดกรอบพลาสติกหรือว่า ถักสร้อยเชือกเทียน ถักพวกไอ้เขี้ยวเสือเป็นอย่างนี้มันยังไงมันก็ต้อง มีคนเอามาถักแน่ๆนะครับ ก่อนจะถักเชือกเทียนส่วนมากเขาก็เอามาเข้ากรอบก่อนนะครับเพื่อนๆคือเลี่ยมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำก่อนแล้วก็มาถักเชือกเทียนอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ร้านพี่แกนี่ก็ครบวงจรนะครับคือทั้งเลี่ยมเลี่ยมกรอบพระแล้วก็ ถักเชือกเทียนด้วยนะครับ นี่ครับเป็นพวกเขี้ยวเสือ เป็นตะกรุดอย่างนี้ครับ ต้นทุนไม่สูงนะครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันเป็นงานฝีมือมันใช้เวลา ใช้เวลาแล้วก็ความอดทนต่างๆนะครับ มันต้นทุนไม่สูงก็จริงแต่ว่า กว่าเราจะได้แต่ละเส้นไม่ธรรมดานะครับ ใช้ความอดทนนะครับแล้วก็ต้องมีใจรักนะครับ เหมือนเลี่ยมกรอบพระเหมือนกันนะครับถ้าเราทำ ออกมาไม่สวยแล้วก็ กันน้ำไม่ได้อย่างที่เรา บอกไว้ ลูกค้าเราก็ หนีหมดนะครับเพื่อนๆเราอาจจะขายได้ครั้งเดียวนะครับถ้างานเราไม่มีคุณภาพนะครับ นี่ครับเขาก็จะห้อยโชว์อย่างนี้ครับ ใครที่ยัง ไม่มีงานทำหรือว่ามองอาชีพอยู่ผมว่าน่าสนนะครับแต่ต้องมีทำเลที่ดีด้วยนะครับเพื่อนๆอาจจะอยู่ใกล้วัดอย่างนี้หรือว่าอยู่ในแหล่งชุมชนรับรองครับอาชีพนี้ ไปได้สวยครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ